เรื่องราวของแม่คนหนึ่งที่นำลูกไปทิ้งไว้ที่โบสถ์ แต่เธอเปลี่ยนใจอยากได้ลูกคืน จนเจอกับกระบวนการนำเด็กไปขายในตลาดมืด สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสปอย โบรกเกอร์จัดหารัก ในวันที่ฝนตกหนัก ซอนอานำลูกมาทิ้งไว้ที่โบสถ์ก่อนเดินหนีไป ซังฮอนนำเด็กเข้ามาข้างใน และสั่งให้ดงซูลบภาพจากกล้องวงจรปิด พวกเขาจะขโมยเด็กทารกจากกล่องเด็กอ่อนเป็นครั้งคราว จากการที่หญิงสาวนำเด็กมาทิ้งไว้ที่โบสถ์ ลบภาพกล้องวงจรปิด และนำเด็กไปขายในตลาดมืด รับเลี้ยงเด็กบุญธรรม ซังฮอนเป็นเจ้าของร้านซักรีดมือ และเป็นอาสาสมัครที่โบสถ์ สายสืบแอบซุ่มดูเขาเพื่อจับตาดูพฤติกรรมการขโมยเด็ก และหาหลักฐานในการจับกุมซังฮอน ดงซูได้โทรมาบอกกับซังฮอนว่า แม่ของเด็กที่เขาขโมยออกมา เธอต้องการรับลูกคืนที่โบสถ์ ซอนอาเข้าพบกับเจ้าหน้าที่ของโบสถ์เพื่อขอรับลูกคืน แต่ไม่มีบันทึกการรับเด็กทารกเข้า เจ้าหน้าที่ขอเช็คกับศิษยาภิบาลก่อน ดงซูเข้ามาหยิบทิชชู่พอดี เธอจึงขอให้เขาช่วยพาซอนอาไปดูเด็ก เพื่อจะเจอกับลูกของเธอ เด็กๆพวกนี้ถูกทิ้งไว้ในกล่อง แม่ของเด็กบางคนยังเป็นผู้เยาว์ บางคนเป็นผู้ลี้ภัย เด็กที่ดงซูชี้ให้ดูที่เพิ่งรับเข้ามาใหม่ เด็กคนนั้นก็ไม่ใช่ลูกของเธอ เด็กทุกคนที่ถูกนำใส่กล่องจะมีพนักงานเข้าไปรับทันที แต่เธอแค่วางลูกไว้บนพื้น เธอจึงตัดใจและกลับไป ดงซูพาเธอไปหาซังฮอน และเล่าถึงสิ่งที่พวกเขาทำให้เธอฟัง และสัญญาว่าจะหาพ่อแม่บุญธรรมที่ดีที่สุดให้กับลูกของเธอ เธอมองว่ามันผิดกฎหมาย และจะโทรแจ้งตำรวจ พวกเขาเสนอค่าตัวลูกของเธอเพื่อแลกกับเงิน10 ล้านวอน เธอตกลงที่จะร่วมมือด้วย สายสืบมาจับตาดูพวกเขาอีกครั้ง ครั้งนี้แม่ของเด็กร่วมขบวนการด้วย เจ้าหนี้ได้เข้ามาทวงหนี้ซังฮอน เขาเอาเสื้อที่มีคราบเลือดมาให้ซังฮอนซัก เป็นการข่มขู่ให้ใช้หนี้ตรงเวลา พวกเขาเริ่มออกเดินทางไปยังสถานที่นัด สายสืบแอบตามไปติดๆ คราวนี้ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา ระหว่างทางพวกเขาเริ่มทำความรู้จักกัน เพื่อไม่ให้บรรยากาศตึงเครียดเกินไป ถึงที่หมาย พ่อแม่บุญธรรมได้มาดูตัวเด็ก แต่เด็กไม่เหมือนในรูป เพราะซังฮอนแต่งรูปให้น่ารักกว่าตัวจริง จึงขอต่อรองราคา และหาว่าพ่อแม่ของเด็กต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆ ซอนอาจึงเข้าไปด่าให้สามีภรรยาคู่นี้เข้าใจ ว่าไม่ควรตัดสินคนอื่นจากหน้าตา พวกเขาตกลงกันว่าจะหาวิธีส่งต่อให้พ่อแม่คนต่อไปที่ไหนดี ภาพตัดไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง สายสืบเข้ามาเคลียร์คดี มีผู้ชายคนหนึ่งถูกตีจนคอหักตาย และสงสัยว่าคนร้ายนั้นคือผู้หญิง ภาพตัดกลับมาที่ดงซู พาพวกเขามาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ที่นี่เขาเคยอยู่เมื่อตอนยังเด็ก เพื่อตั้งหลักหาลูกค้ารายต่อไป มีเด็กคนหนึ่งวิ่งมาขอให้ซังฮอนรับเขาเป็นลูก เด็กคนนี้ก็ชื่อว่าแฮจิน ถ้าโตไปจะเป็นนักฟุตบอลหาเลี้ยงพวกเขาเอง เด็กน้อยโดนปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย ก่อนจะเดินจากไป ตกเย็นพวกเขาได้มากินข้าวร่วมกัน เพราะไม่ได้เจอกันนาน มีการพูดถึงกฎหมายของการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรม ตอนนี้เข้มงวดมาก ลูกของซอนอาร้องไม่หยุด แต่เธอไม่สนใจ จนภรรยาของผอ.สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าต้องเข้าไปดูแล เธอเล่าข่าวที่เด็กบุญธรรมถูกฆ่าตายอย่างโหดร้าย สาเหตุน่าจะมาจากพอมีลูกเป็นของตัวเองก็อยากทิ้งลูกบุญธรรม สายสืบที่มาแอบเช็ครถของพวกเขารีบหาที่แอบ ซอนอาเธอพาลูกมาเปลี่ยนผ้าอ้อมเพราะร้องไม่หยุด เธอร้องเพลงกล่อมลูกจึงค่อยๆเงียบลง สายสืบเริ่มเห็นถึงความเป็นแม่ของซอนอา หลังทานอาหารเสร็จ ดงซูบ่นว่าต้องทำงานหนักเพราะซอนอาคนเดียว ขายเด็กก็ไม่ได้ ต้องมาดูแลอีกต่างหาก ซอนอาแย้งว่าถ้าหากไม่อยากให้มีคนทิ้งเด็กก็ไม่ควรทำกล่องรับเด็กขึ้นมา แต่ซังฮอนมองว่าเราควรขอบคุณกล่องนั้น มันทำให้ชีวิตของเด็กๆหลายคนได้มีโอกาสที่จะเติบโต ทั้งสองทะเลาะกันก่อนที่ดงซูจะออกจากห้องไป ซังฮอนบอกกับเธอว่าเหตุผลที่ดงซูเซนซิทีฟมาก เพราะในอดีตเขาเคยโดนทิ้งไว้ และมีเพียงจดหมายบอกจะกลับมารับจากแม่เท่านั้น เหมือนอย่างที่เธอนั้นทำ ต่างกันตรงที่เธอนั้นกลับมา แต่แม่ของดงซูจากลาแบบไม่กลับ รุ่งเช้า ซอนอากับดงซูได้ยืนดูฝนริมหน้าต่างด้วยกัน เธอขอโทษที่ได้พูดรุนแรงใส่เขา ทั้งสองได้ปรับความเข้าใจกัน สายสืบได้ตามหาผู้หญิงในกล้องวงจรปิดของโรงแรมที่มีผู้ชายถูกฆ่าตาย แต่ป้าแกไม่อยากพูดถึงผู้หญิงคนนั้น สายสืบเธอเปลี่ยนแผนใหม่ ถ้าหาหลักฐานไม่ได้ก็ล่อซื้อแทน เธอจะแกล้งเป็นพ่อแม่ที่อยากซื้อลูกบุญธรรม เธอเสนอราคาไป 20 ล้านวอน ผู้ช่วยเธอสงสัยว่าการใช้เหยื่อกระตุ้นให้เกิดอาชญากรรมไม่ผิดกฎหมายหรอ สายสืบมองว่ามันคือโอกาส ระหว่างทางนำทารกไปขาย ซังฮอนจอดข้างทางเพราะรู้สึกแปลกๆที่ข้างหลังรถ พอเปิดประตู เด็กที่เคยขอให้เขารับเลี้ยงแอบตามขึ้นรถมาด้วย เด็กน้อยแฮจินขอตามไปด้วย เด็กคนนี้เขารู้ทุกอย่างที่พวกเขาทำ จะส่งกลับก็ไม่ได้ ต้องจำใจพาไปด้วย สายสืบเตรียมการล่อซื้อ บอกแผนคร่าวๆกับนักแสดงที่จ้างมาเป็นแม่ซื้อ เมื่อไม่มีทางเลือก ซังฮอนต้องพาเด็กจากบ้านกำพร้าไปด้วย ตำรวจทางหลวงได้สั่งให้พวกเขาหยุดรถ ซังฮอนคิดว่าที่เขาโดนเรียกเพราะขับรถเร็วเกินกว่ากำหนด แต่ตำรวจแค่มาเตือนด้วยความเป็นห่วงว่าฝากระโปรงท้ายเขาเปิดอยู่ ซึงฮอนมัวแต่เช็คเสื้อผ้าของตำรวจที่รีดไม่เรียบร้อย มันขัดใจเขาที่เป็นช่างซักรีด พวกที่อยู่บนรถรีบเรียกเตือนสติให้เขาไปได้แล้ว ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ที่สถานที่นัดหมาย สองสามีภรรยาเล่นละครได้อย่างสมบทบาท ดงซูสังเกตเห็นความผิดปกติที่สองสามีภรรยาเขาดูอยากได้เด็กและเพอร์เฟคจนเกินไป ภรรยาพูดเรื่องที่เธอเข้ารับการรักษาภาวะมีบุตรยากมาแล้ว 5 ปี ดงซูถามรองเชิงว่าคุณได้ตรวจหาค่า AMH ไหม สงสัยว่าเลโทโซลจะไม่ได้ผล สามีตอบอย่างตะกุกตะกักว่ามันมีผลข้างเคียงที่รุนแรงกว่า ซึ่งเลโทโซลมันเป็นการกระตุ้นการตกไข่ เมื่อเจอการแถข้างๆคูๆ เขาจึงขอเด็กคืนและรีบออกจากที่นั่นทันที ที่ร้านสะดวกซื้อมีสายเรียกเข้าจากโทรศัพท์ของซอนอา เธอถามกลับไปแค่ว่ามันคือใคร หนังยังไม่เฉลย ตรงนี้แอดคิดว่าน่าจะเป็นสายจากป้าที่ไม่ยอมให้ข้อมูลกับสายสืบ หลังจากออกมาจากร้านสะดวกซื้อ สายสืบขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัว หลังคุยเสร็จ เธอเดินกลับไปที่พัก ทุกคนดูมีความสุขดี เว้นแต่เธอที่กำลังหัวเสียสุดๆ จากการคุยกับสายสืบ ทุกคนแบ่งตารางการป้อนนมของทารกด้วยความสนุกสนาน ตอนนี้พวกเขาดูเหมือนครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ ซอนอาน้ำตาไหลออกมา หลังจากที่คุยกับซอนอาเสร็จ ตำรวจใช้เครื่องดักฟังติดตามเธอไปด้วย เช้าวันต่อมา ทารกเหมือนจะป่วยหนัก เด็กร้องจ้าไม่หยุด ซอนอาที่เป็นแม่ก็ไม่รู้วิธีแก้ ทางเดียวคือพาไปโรงพยาบาล แต่การพาไปเสี่ยงที่จะโดนจับเป็นอย่างมาก และพวกเขาก็ยอมเสี่ยง เด็กน้อยแค่เป็นไข้หวัดธรรมดา หมอจะจ่ายยาให้และกลับบ้านได้ ภาพตัดมาที่สายสืบ เด็กน้อยแค่เป็นหวัด ข้อเสียคือจะขายตอนนี้ไม่ได้ และการขายไม่ได้ทำให้ปิดจบคดีนี้ช้า สายสืบกลัวพวกเขาจะเปลี่ยนใจไม่ขาย เพราะที่ผ่านมาทั้งหมดที่เธอทำมันจะกลายเป็นเรื่องสูญเปล่า เหตุผลที่สายสืบใจร้ายกับซอนอาคือ เธอคลอดลูกออกมาแล้วทิ้งเด็กอย่างไม่ใยดี ยิ่งกว่านั้นคือสายสืบไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกของแม่ที่ทิ้งลูกได้ ที่งานศพ ภรรยาเก่าของสามีที่ซอนอาได้ฆ่าตาย เธอต้องการเด็กคืน เธอต้องการลูกของสามีเก่าที่ตายไปแล้ว เธออยากเลี้ยงเด็กคนนั้น นักเลงได้โทรหาซังฮอน พ่อของเด็กที่อยู่กับเขาต้องการลูกคืน และจะให้เงินจำนวนมากแลกกับเด็กคนนั้น ดงซูที่เห็นซอนอาเริ่มเลี้ยงลูกด้วยความเต็มใจ แล้วมีความสุข เขากลัวว่าพอถึงเวลาต้องขาย เธอจะไม่ยอม แต่เธอมั่นใจว่ายังไงก็ยอมขายเด็กคนนี้แน่นอน ซอนอาออกมาหาสายสืบ เธอเล่าย้อนไปในอดีต ตอนที่พบกับแม่คนนั้น ก่อนหน้านั้นเธอขายตัวมาก่อน เหตุผลที่ฆ่าพ่อของเด็กเพราะอารมณ์เดือด ที่ห้องพักของซอนอา เธอได้สารภาพกับทุกคนว่า เธอคือฆาตกรที่ฆ่าพ่อของเด็ก และไม่อยากให้ลูกจำหน้าเธอได้ และเธอจะพาลูกแยกออกจากเธอไป เพราะไม่อยากให้ลูกกลายเป็นลูกของฆาตกร ภรรยาพ่อของลูกเธอต้องตามหาเด็กจากเธอแน่ๆ เช้าวันรุ่งขึ้น ซังฮอนแอบเอาเด็กออกมาคนเดียวเงียบๆ เพื่อส่งให้กับพวกนักเลง แต่เขาเจอกับดงซูที่ตอนนี้เขานั่งดู GPS ติดตามตำแหน่งอยู่ เขาคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือพ่อของลูกซอนอา พวกเขาตัดสินใจที่จะช่วยซอนอา ตอนนี้เรื่องเงินไม่สำคัญอีกต่อไป นักเลงมาตามนัดของซังฮอน เขาไม่เชื่อว่าเธอจะเลี้ยงลูกของสามีกับชู้ และจะไม่ยอมขายให้กับพวกนักเลง ดงซูเข้ามาจัดการนักเลงจนสลบไป พวกเขารีบหนีขึ้นรถไฟฟ้า เพื่อจะไปหาพ่อแม่คนใหม่ที่สนใจรับเลี้ยงเด็ก ซังฮอนมีโอกาสได้คุยกับเธอสองต่อสอง เขาถามเธอว่าที่ใส่ลูกไปในกล่องและจดหมายที่บอกว่าจะมารับกลับ เธอจะทำมันจริงไหม เธอตอบว่า ไม่รู้สิ ถ้าพวกเราได้เจอกันเร็วกว่านี้ เธอคงไม่ต้องทิ้งลูก พ่อแม่บุญธรรมคู่ใหม่ ดูเหมือนจะอยากได้เด็กจริงๆ พวกเขาดูจริงใจ ระหว่างการเจรจา เด็กร้องหิวนมมาก แม่บุญธรรมเธอขอป้อนนมจากเต้าของตัวเอง เพราะเพิ่งเสียลูกไป และยังมีน้ำนมเหลืออยู่ เธอป้อนด้วยความทะนุถนอม ทุกคนดีใจกับเด็กที่เขาเจอพ่อและแม่ที่จะรักเขาจริงๆ และในอนาคต พ่อบุญธรรมไม่อยากให้ซอนอามาเจอกับลูกอีก อยากให้เด็กคิดว่าพวกเขาคือพ่อแม่จริงๆ นี่คือข้อตกลงหากจะขายเด็กให้กับเขา หลังดูตัวเสร็จ พวกเขาเที่ยวไปรอบๆเมือง เหมือนกับนี่คือครอบครัวจริงๆ ดงซูถามเธอเพื่อความแน่ใจ ว่ายังอยากจะขายเด็กอยู่ไหม หรือเราจะเก็บเขาไว้เลี้ยงเองก็ได้ เขาจะรับเป็นพ่อของเด็กเอง แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะอีกไม่นานเธอจะถูกจับจากการฆ่าผู้ชายคนหนึ่ง เหตุผลที่เธออยากไล่ลูกออกไป เพราะไม่อยากให้เขาถูกตราหน้าว่าเป็นลูกของฆาตกร แต่เธอคงหนีไม่พ้นความจริงที่ว่าทิ้งลูก ซังฮอนได้นัดเจอกับลูกสาว เธอดูไม่ค่อยชอบพ่อสักเท่าไหร่ เขาอยากให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ภรรยากับลูกขอตัดขาด และอย่าได้เจอหน้ากันอีกเลย ซอนอาออกมาเจอกับสายสืบ เธอเสนอให้ซอนอามอบตัวก่อนที่จะขายลูก ยังมีหนทางที่จะได้อยู่กับลูก แต่เธอไม่สนใจ เธออยากให้ลูกได้อยู่กับคนที่ดี และเติบโตขึ้นมาจากการปกป้องของพ่อและแม่ ไม่ต้องมาอยู่ลำบากกับเธอ ซังฮอนรู้ว่าซอนอาออกไปเจอนักสืบ แต่ดงซูไม่เชื่อว่าเธอจะหักหลังพวกเขา แต่คนเป็นแม่ย่อมทำได้ทุกอย่างเพื่อลูก พวกเขาตัดสินใจจะเอาเด็กไปขายก่อนกำหนด เพื่อช่วยซอนอาไม่ให้ติดคุก ระหว่างทางนักเลงได้มาดักพวกเขา ซังฮอนให้ดงซูนำเด็กไปก่อน เขาจะจัดการทางนี้เอง เขาเสนอให้นักเลงนำเงินนั้นมาร่วมลงทุนกับเขา และจะหักหลังดงซู พ่อแม่บุญธรรมคิดว่าได้พูดแรงเกินไป ที่จะไม่ให้แม่แท้ๆติดต่อลูก หากเธออยากเจอก็มาเจอได้เลย ตำรวจได้เข้ามาจับดงซูในข้อหาค้ามนุษย์ เขาส่งเด็กให้ตำรวจก่อนจะถูกจับกุมแต่โดยดี ข่าวได้โชว์การเสียชีวิตของนักเลง ซังฮอนได้ฆ่านักเลง เขานั่งดูข่าวด้วยอาการเฉยชา สายสืบได้รับเลี้ยงลูกของซอนอาเป็นลูกบุญธรรมแบบชั่วคราว และรอส่งต่อให้กับครอบครัวที่พร้อมจริงๆ หลังออกจากคุก ซอนอาได้ทำงานเป็นเด็กปั๊ม ส่วนดงซูคอยดูเธออยู่ห่างๆ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ